กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ที่เราได้ห่างหายกันไปนานนะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับใน Minecraft และ Minecraft Skyblock ไม่ไม่เล่น Skyblock เล่น Lucky Block โอเค
เราชอบ Lucky Block
นี่นี่มาอยู่ใกล้ๆน้องคนกำลัง cast เกมนี่ Lucky Block Race รอโหลดเบอร์แป๊บหนึ่งนะครับไม่แป๊บหรอกนานหน่อยตัวเกมมีปัญหา อืม โอเคนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะ อันเนี้ย อืม เกิดมาก็มีม้าหนึ่งตัว ลายสวยใช้ได้นี่ อืม เปิดเสียงเกมหน่อย มีม้าสองตัววะ อีกตัวเห็นนั้น โอเค ดูทับสปาว อืม ในเชดมีอะไรเหรอ Lucky Block โอเค แล้วก็มี Crafting Table แล้วก็อาหาร โอเค เอา อะไรของแกวะเนี่ย เราจะต้องไปทาง ไหนก่อน ผมว่า ไปทางนี้ก่อน คือเหมือนเป็นแมปให้เราแบบไปเรื่อยๆ แล้วก็มีม้าหนึ่งตัว แอะแน่แน่ เอาม้าไปจอดไว้ดีกว่าฮะ
ไข่นั้นตัวอะไรอ่ะ ไข่มันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นหมูดีข้างในอ่ะ ข้างในเป็นหมู
อ๋อ
โอเค อัดคลิปมันได้สองนาทีละ เดี๋ยวเอาม้าไปจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค ม้าอยู่ตรงนี้นะ เชีย เชียเลย Lucky Block เหรอ ต้องใช้ดาบฟัน อ้าว มันยังไงกันแน่เนี่ย หรือว่าต้องลงหมดวะ Ender Chest ไม่มีอะไรฮะ เอ๊ะปวดหัวเลยเนี่ย นี่ก็เป็นหมูใช่ไหม ไม่มีอะไร น่าผม วิธีการโหลดแบบนี้นะฮะ ใช้เวอร์ชันนี้เท่านั้นถึงจะเห็นแบบนะฮะ ถ้าใช้เวอร์ชันอื่นก็จะเป็นพื้นสีเขียวๆโล่งๆ แล้วก็มีพวกนั้นอยู่ด้านล่างนะฮะ โอเคนะฮะ โอเค พาทัวร์ map เลย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรนั่นแหละ ถ้ารู้มันมีอะไรก็บอกไป แต่มันไม่มีอะไร เปิด Lucky Block ก็ไม่ได้ โอ้ยปวดหัวเลย
Ender Chest
map กระโดดนะฮะ
Ender Chest Ender Chest พี่ติม Ender Chest
Ender Chest มันไม่มีอะไร
ดูจริง
โอเคเอามาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันฮะ
จริง
เราไปกระโดดกัน ไม่ตายฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วฮะ โหมดมัน ก็น่าจะเป็นแบบกระโดดเฉยๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก รู้อย่างนี้ไม่น่ามาเล่นเลย ตายเถอะซาร่า ก็ผมก็ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันนะ ใครรู้ก็บอกมาเลย แบบกระโดดแหละ
นี่พี่เจมลองฆ่าหมูอีกตัวหนึ่งดิเผื่อได้อะไร
ไม่ใช่อะไร ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นมันน้ำหรือว่าอะไรอ่ะ
เปลี่ยน game mode เหรอ
ใช่ เกมโหมดหนึ่งอ่ะ
อืม เปลี่ยน game mode อืม G A M E เกม M O D E E สิวะ หมวดหนึ่งใช่ปะ
ใช่
อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้เลย เออ ช่างมัน พอมาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะ โอ้ สด อะไรวะ ได้ยินเหมือนผมไหมฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร อ๋อ แต่ button button อยู่ไหนวะ ไม่เจอ
Button
To my breaks the glitch ก็เดินมาเกตไง เออ ผิดตรงไหนวะ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ ก็ใครอยากเล่นก็โหลดไปเลยนะฮะ ก็นี่ไม่ได้เหมือนกันหรอกทางเดินมันเป็นคลื่นเลยอะคือถ้าใครชอบก็โหลดไปเล่นเถอะ ครับผม ไม่มีอะไรมาก
เป็นแค่
ก็โหลดไปเล่นกันเถอะครับ มันก็เป็นแค่แมปกระโดดแบบนึง คิดว่างั้น คิดว่าผมเล่นไม่เป็นก็แล้วกันนะฮะ ชื่อแมปก็คือ Lucky Block เอเอเอเชียอะไรไม่รู้นะครับ
แล้วไปเต็มในในตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
ต้องใช้ Minecraft เวอร์ชันเดียวกับที่ผมเล่นนะฮะ ถึงจะได้ อยากจะฆ่าม้าตัวนี้ยังไงล่ะ สีก็ไม่สวย โอ้ย ตายเถอะซาร่า โอเคงั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มามึนๆกันก็แล้วกันนะ ใครรู้เล่นยังไงก็บอกกันด้วยนะ ใครรู้เล่นยังไงก็บอกกันด้วย อย่ามาทำหน้างงเหมือนนะ ไอช่องแครีนะเนาะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้กันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ